สบายดีเพื่อนทุกคนเนาะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง วี แอล เค ลาวเนาะ วันนี้ก็ข้อยก็สิมาสอนเนาะ สอนเป็นสมัคร YouTube ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะว่าสมัครจั่งใดเนาะ ตัวนี้ถ้าผู้ใดที่รู้มาแล้วก็สามารถกดข้ามได้ ถ้าผู้ใดที่ยังบ่ทันรู้ก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้นะทุกคนเนาะ มาเลยทุกคน ก่อนอื่นเราก็สิสร้าง Gmail เนาะ อันนี้เราเปลี่ยนภาษาก่อน เอาคีย์บอร์ดขึ้นมาก่อน สมัคร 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 เขียนเอา สมัคร Gmail เออ นี่สมัคร Gmail นี่นี่นี่สมัครแน่สมัครสร้างบัญชีนี่ เขียนเนาะ ฮอดหน้านี้เนาะ เราก็ใส่เนาะ ผู้ใดต้องคิดชื่อเนาะว่าสิใส่ชื่ออิหยังเนาะ Gmail เราเนาะ เราใส่จั่งใดก็ได้ ขอให้เราจื่อ อันนี้ขอเปลี่ยนภาษาเนาะ ขอเป็นใช้ภาษาอังกฤษ ผู้ใดสิใช้ภาษาไทยก็ได้เนาะ บ่เป็นหยังเนาะ หำ <laughs> หำดำ หำดำเขียนว่าหนึ่งหนึ่งสองสอง เอ้า หำดำหนึ่งหนึ่งสองสอง นะ คุณใส่เป็นหนึ่งหนึ่งสองเลยวะ แล้วเราก็ขี้คร้านเขียนเราก็ก๊อปเลย บ่ได้ บ่ได้ เราก็ใส่เป็นหนึ่งหนึ่งสามสามบ่ อ๋อ มีคนใช้แล้ว เราเขียนว่า เออ มัน มัน มันมีคนใช้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อใหม่ วี เค ซะ วี เค วี เค ตัวใหญ่เออ ห้ามดำ เรามาใส่คำว่า วี เค เนาะ วี เค เออ นี่บ่มีคนใช้ นี่ก็ใส่เป็นหนึ่งสองสองก็ได้ เพื่อจื่อง่ายเนาะ นี่บ่มีคนใช้ เราก็ เราก็ใส่เลยเนาะ รหัสผ่านเนาะ เราใส่ไงก็ได้เนาะ เราต้องใส่สองเทื่อเนาะ เราต้องใส่ เรื่องเราขี้คร้านเขียน เราก็ copy อันนี้เลย หำดำ วี เค นี่ก็ copy มาใส่เลยก็ได้ทุกคน นี่ ง่ายๆทุกคน นี่ แสดงรหัสผ่านนะ บ่แสดงก็ได้ อันนี้เรา เราเอามาสมัครซื่อๆเนาะ เราบ่จำเป็นต้องอิหยังมากมายเนาะ เอาตามนี้เลยนะทุกคนเนาะ เป็นสมัคร Gmail ຮຽບຮ້ອຍ ຕົວນີ້ເນາະ ถ้าผู้ใดที่ใส่เป็นเบอร์โทรก็ได้เนาะ เราบ่อยากใส่เนาะ บ่อยากใส่เราก็เราก็ใส่เป็น เป็นชื่อนามสกุลเนาะ เราสิกดซูมให้เบิ่ง เราก็เลือกเลยวันที่เท่าใด วันที่ สิบเอ็ด อ่ะ เดือนหนึ่ง ปีเท่าใด เราใส่ปีเท่าใดก็ได้ แล้วแต่เราเนาะ เราเกิดเดือนใดเราก็ใส่เดือนนั้น เก้าห้าซะ เพศเนาะ ผู้ใดเป็น <laughs> เพศหยังก็ใส่เนาะ อ่า ตัวนี้เนาะ นี่เป็นที่อยู่สอนแบบนี้ เราก็กดข้ามไปเนาะ มาหน้านี้เนาะ เราก็เลื่อนลงมาเนาะ เรากดยอมรับ เออ กดยอมรับเด้อ จากนี้ก็ได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ได้แล้วเนาะ มันจะเป็นอีเมลเนาะ เป็นอีเมลที่เราจะสร้างขึ้นมาเนาะ เพื่อสมัคร YouTube ที่พิมพ์ก็ได้ นี่เราภาพพิมพ์เรามีแล้วครับ ไป มันก็ลิงก์หากันเลยเนาะ เราก็มาออกจากระบบเนาะ สลับบัญชี ออกจากระบบก่อน ออกจากระบบแล้วลงชื่อเข้ามา อีเมลที่เราสมัครเมื่อกี้ชื่อว่าตัวนี้เนาะ หำดำ หำดำเนาะ แล้วก็ดำ หนึ่งหนึ่งสองสอง ถึงบ่ทุกคน <laughs> อ้าว โอ้ ลืม วี เค หำ วี เค หนึ่งหนึ่งสองสอง แม่นนี่ตัว เรียบร้อย เราก็จะเซฟไปก็ได้ตัวนี้ เอากดไปเลยทุกคน กดยืนยันเลย มาทุกคนมันลิงก์เข้ามาหน้า YouTube แล้วเนาะ เราก็เข้ามา เราก็มาตรงนี้เลย มาบนนี้เลยเด้อทุกคนเด้อ สร้างช่องเนาะ สร้างช่อง เราก็เริ่มต้นเลย เราจะใส่เป็น ให้เลือกเนาะ เราจะเลือกกำหนดเองเนาะ เราก็สามารถกำหนดกำหนดเองได้ หรือว่าเราสิเอาตามชื่อนี้เลย ห้ำ ห้ำดำก็ได้ เราสิมากำหนดเองเนาะ กำหนดเอง เราจะใส่ชื่อช่องว่า ชื่อเราชื่อว่าห้ำดำเนาะ ห้ำดำ ห้ำดำ วี เค เออ ห้ำดำ วี เค นะทุกคนเนาะ เรากดยอมรับเนาะ เรากดสร้างไปเลยทุกคน แต่ถ้ามันหมุนแป๊บหนึ่งเนาะ เน็ตเรามันช้า มันก็ต้องใช้เวลาเนี่ยทุกคนเนาะ ต้องใจเย็นๆ นี่ หมุนมาแล้วหมุนมาแล้วทุกคน มีบางอย่างผิดปกติเอ้า ใส่ใส่ว่าหำ วี เค ก็ได้เนาะทุกคนเนาะต้องใส่มันบ่ให้ใส่ชื่อนั้นเนาะใส่ว่าหำ วี เค มันจึงชื่อง่ายเนาะ อย่า คู่ดุนยนต์อะไรวะเนี่ย นี่ เรา เราจะได้ชื่อว่าห้ามดำ วี เค นะทุกคนเนาะเราก็สามารถที่เปลี่ยนรูปเลยก็ได้เนาะเราใส่รูปอิหยังก็ได้ เราก็สิสร้าง เลือกรูปเนาะเรามีรูปไปใส่อิหยังก็ได้ อันนี้ใส่รูปให้เบิ่งคร่าวๆเนาะ นี่ อัปโหลดเป็นรูปอันช่องเนาะ ลายน้ำ กดเผยแพร่ไป สำคัญนะเบิ่งตัวนี้เนาะทุกคนเนาะสำคัญเนาะเราก็ใส่ชื่อไปแล้วห้ำ วี เค เนาะ สำคัญเป็นตัวนี้แหละหลักๆเพราะว่าเราต้องเลือกเป็นตำแหน่งเนาะเลือกตำแหน่งเนาะ เราต้องเลือกเป็นถ้าเลือกเป็นประเทศลาวนี่จั่งใดก็บ่ได้เปิดสร้างรายได้บ่ได้เพราะว่าประเทศลาวมันยังบ่ยอมรับเนาะเราต้องเลือกเป็นประเทศไทยเด้อทุกคนเด้อ ประเทศไทยนี่เลื่อนมาลุ่มสุด นี่เราจะเขียนคำอธิบายก็เขียนหรือว่าบ่เขียนก็ได้ ก็ตัวนี้ก็สำคัญเด้อช่องนี้เราสร้างมาสำหรับเด็กบ่หรือว่าบ่แม่นเราต้องติ๊กว่าบ่แม่นเนาะเราก็กดบันทึกไปเนาะ เรียบร้อยนะทุกคนเนาะจากนั้นมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะทุกคนเนาะ หน้านี้เราก็ เราต้องเฮ็ดเนาะหนึ่งเราต้องเฮ็ดว่าเออคนติดตามเนาะเราต้องโพสต์คลิป โพสต์คลิปอิหยังก็แล้วแต่เนาะสร้างคลิปโพสต์ไปเรื่อยๆตัวนี้ เราจะได้คนติดตามหนึ่ง หนึ่งพันคนติดตามเนาะแล้ววิดีโอยอดวิวเนาะมันจะเฉลี่ยเนาะอยู่ สี่พัน ชั่วโมงเนาะ สี่พัน ชั่วโมงนี้ก็ถือว่าโดนใช้เวลาโดนเนาะเราต้องอัปคลิปลงเรื่อยๆเนาะหลังจากนั้นมันจะติ๊กเขียวแล้วเราก็สามารถกด นี่ เนาะมีแต่เราก็บ่เฮ็ดหยังหลายเนาะก็มีแต่หน้าที่อัปคลิปอย่างเดียวเลยอัปคลิปอย่างเดียวเลย เด้อทุกคน ถ้าสุดท้ายนี้ผู้ใดก็ถ้ามักคลิปนี้เนาะก็ฝากไปกดติดตามเนี่ยเนาะติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยทุกคนเด้อกดแชร์ให้แหน่ ถ้าอยากเฮ็ด คลิปเกี่ยวกับอีหยังเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะทุกคนเนาะ คอมเมนต์มาได้เอออยากเฮ็ดอ้ายอันเฮ็ดคลิปแบบนี้ให้น้องแหน่เพราะว่าเดี๋ยวก็สิเฮ็ดให้เนาะตัวนี้ก็จัดไปเลยเนาะ โอเคทุกคนบ๊ายบายมื้อนี้